สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Tiger Control ก็ อาจจะแปลกนิดนึงว่าทำไมผมเอ่ออยู่ดีๆมันก็มาแข่งกับไอ้แมนเชสเตอร์นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ทำการอัดไปแล้วนะแต่ว่ามันเอ่อมันเกิดเกิดเสียหายนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวกองหลังสี่ตัวนะก็คือได้แก่ Walker นะครับสโตน ชูเล่แล้วก็ SPINAZZOLA เนาะ จริงๆ Walker รีวิวไปแล้วนะแต่ว่าผมจะมารีวิวแบบแบบแบบอีกรอบนึงนะให้มันครบสี่ตัวไปเลยเนาะนั่นแหละ ผมก็ลองมาใช้ดูมาแล้วก็ถือว่าเก่งนะสี่ตัวที่ที่ผมใช้เนี่ยนะ อ๋อเหนื่อยกันแล้วกองหน้าเราก็เปลี่ยนสิครับรออะไรล่ะ อ๋อแล้วกองหน้าอีกตัวนึงไม่มีเออ โอ้ย นะอ่ะสโตนมานะ ผม ผมต้องรีบอ่านนิดนึงนะเอ้ยหาเล่นเหรอหาเล่นเหรอหาเล่นเหรอสูย เกือบเกือบอืมบอลลื่นมาละ เฮ้ยสวยซูเล่ซูเล่มันสูงอยู่เอ้ยเกือบเข้าโอ้ยเกือบเข้าสามเหลี่ยมไปแล้ว โอ้เกือบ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 ยังมีต่อนะอีกสิบห้านาทีนะ สิบห้าวิมันก็นาทีแหละ แย่งไป เรียบร้อยเจ้าเรียบร้อยเจ้าทำออกนะ ส่งให้สโตนไป Walker อ่ะส่งให้ชูเล่ไปส่งให้มานี่นะ บอลเลอร์มา บูโน่บูโน่ รอก่อนรอรอนี่ขึ้นหน้าก่อนโอ้โรดี้แย่งไปนะ หาเล่นมาละ สวยสโตน <laughs> เดี๋ยวได้มีลูกโทษแน่นะเพราะมันเสมอเนี่ยมันมันไม่ไปไหนเลยมันต้องมีลูกโทษแน่ๆนะฮะ ซึ่งผมเคยลองเล่นลูกโทษแล้วก็คือเราชนะนะ เอาเกือบ ลุ้นแทบขี้แตกนะครับเมื่อกี้ลุ้นแทบขี้แตก กันไว้นะกันไว้นะครับ ลูกโทษก็ยังดีว่าแต่ถ้ายิงเข้าจะดีกว่านะ ไปแย่งมามานี่ลูกพ่อฟาวอีกไปหมดเวลา หมดเวลาไหม หมดสิ เออเฮ้ยสวยมงดีนะมงดีนะตัวที่ผมจะมารีวิวก็มงดีนะจ๊ะ อ่าบูโน่เหรอ โบเกอร์ไหมสโตน วัดเอ้าอะไรอ่ะ นี่กองหลังนะนี่มันไม่ล้ำหน้าวะ ว้าวจริงๆมันก็อาจจะไม่ล้ำแหละนะเนี่ยแล้วมันก็มาหมดเวลาเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยบอทเนาะ บอทโคตรแบบว่าอือนะถ้าผู้พัฒนานะมันก็คือบอทตอนไอกิจกรรม ที โอ ที วาย อ่ะโคตรแบบว่าสู้โคตรง่ายตอนเนี้ยสู้โคตรยากอ่ะ เขาไม่คำนึงถึงมือใหม่ที่จะมาเล่นเลยเหรอวะ ไม่เล่นละไม่เล่นละยูฟ่าเนี่ยเราไปเล่นทัวร์ลีกดีกว่านะ บอทกากนะไอ้บอทบอทบอทมันไม่ได้กากมากหรอกนะ ไม่เอาบอทเทพหรอกไม่เล่นแล้วนะฮะเราไปเล่นทัวร์ลีกดีกว่านะ ฝึกก่อนนะฝึกก่อน หัวร้อนนะถ้าเล่นกับพวกบอทพวกเนี้ยนี่ขนาดไม่ใช่คนนะยังแพ้อะผมอะ แต่จริงๆมันก็อาจจะง่ายสำหรับคนอื่นนะผมอาจจะเล่นกากเองก็ได้เนาะ นะ ปึ๊บ ปึ๊บไม่ล้มอีก ทีอย่างนี้ไม่ล้มนะ อ่าที่อย่างนี้กล่องไม่ไหลนะ อุ้ยน่าจะล้ม ล้มสวยไปนะรวดเร็วทันใจนะ รีบเล่นเลยตอนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนแบบว่าอยากดูมากก็คือผมจะสอนดักขายนักเตะนะนี่ตอนแรกว่าจะไม่ไม่ไม่สอนหรอกแต่ว่าเห็นว่ามันมีนักเตะที่มันยังดักขายได้อยู่ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาดักขายให้ดูเนาะ ไอ ที โอ ที วาย เนี่ยผมว่ามันไม่ออกแล้วนะไอดักขาย ที โอ ที วาย มันอาจจะออกบางตัวนะแต่ว่าอีกบางตัวก็ไม่ออกนะ แต่ ยู ซี แอล เนี่ยคุณดักขายปั๊บคือมันออกปุ๊บเลยนะ ใครมี ยู ซี แอล ที่แบบว่ามันปลดล็อกแล้วแล้วมันแบบว่ายังค้างอยู่ใน ไอ ดี เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนดักขายนะบอกเลยว่าได้ตัวละแสนสี่ห้าแสนนะถือว่าได้ทีละนิดแต่ว่าได้เยอะนะฮะแล้วขายออกปั๊บเลยนะ มาเล่นนะเนี่ยใครเครียดจะไม่เยอะนะส่งให้ชูเล่ไปนะ ชัวมินี่ส่งให้ โตนะโป๊กเกอร์ อือหือมาเน่วิ่งมาจากไหนไม่รู้นะครับบอกว่ามาขอบอลหน่อยนะเลยปัดไปเลยหนึ่งศูนย์ ตอนนี้ผมรีวิวคาโตน่าผมก็มาเล่นทัวร์ลีกแหละตอนแรกว่าจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็คือ ยู ซี แอล อ่ะก็แพ้ยับนะก็หัวร้อนนะมาเล่นทัวร์ลีกดีกว่าเนาะ แต่ไอสองตัวที่ผมรีวิวก็คือมิลิโควิซาวิกกับอะไรนะ โอเกอร์นั่นแหละรอบนั้นมันฟุกนะมันชนะ นะก็เลยเอามาลงคลิปได้แต่รอบนี้แหละมันแพ้หัวร้อนจัดอะ เฮ้ย ป้ามอ้าวโหยล้ำหน้าอีกแล้ว โอ้ยมัน เรื่องปกติแบบโคตรปกติสวยสโตนสโตนหม่งได้เนี่ยสโตนหม่งดีนะครับ ใครจะซื้อว่าการลูกหม่งเนี่ยใช้ได้สโตนนะ บูโน่บูโน่ เรียบร้อยเก่งนะบูโน่อะถ้าถามว่าบูโน่กับกิสมันไหนเก่งกว่ากิสมันยิงคมกว่านะแต่ว่าบูโน่มันเอ่อ stat ทุกอย่างมันโอเคนะ แต่มันยิงไม่คมนะแต่ว่ามันพิ้วเนี่ยมันมันพิ้วไหว กิสมันมันยิงคมนะ แต่บูโน่ก็ใช้ได้ ไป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  ชื่ออะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะ ใครอ่านออกก็คอมเมนต์ได้นะ รอบหน้าเนี่ยผมก็จะรีวิวเป็นแดนกลางแล้วนะซึ่งโกน่ะรีวิวไปแล้วนะกองหลังก็รีวิวไปแล้วเนี่ย ในกองหลังก็รีวิวไปแล้วนะนี่เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะเป็นพวก อาร์ เอ็ม ซี ดี เอ็ม นะ ซี เอ เอ็ม แอล แอล เอ็ม และสุดท้ายก็จะเป็น เอส ที สองตัวนะซึ่งผมได้ทำการซื้อเอ้ยผมได้ทำการเลือกไปแล้วว่าจะซื้อตัวไหนนะอุ้ยโสสโตน เฮ้ยผมว่าสโตนเนี่ยสโตนน่าจะเก่งสุดแล้วมั้งนี่นะในในในสี่ตัวนะแต่ว่าตัวอื่นก็ใช้ได้นะไม่ได้กากเนาะ บูโน่ บูโน่ไม่เตะนะครับสโตนโมงไหมสวยเอาโมงให้เขานะเอาหมดเวลา โอ้ก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับการรีวิวกองหลังสี่ตัวนะจริงๆอ่ะมันคือจริงๆมันควรละเอียดกว่านี้นะฮะแต่ถ้ามันไม่ติดตรงที่ว่ากองหลังมันยิงเข้านะผมหัวร้อนไอ้พวกนี้บ่อยนะ นะพอจะหมดเวลานะก็เตะเข้านะฮะ เวียนหัวกับไอ้พวกนี้จริงๆนะก็มาเล่นโทลีนะ นะแต่ว่าผมแลกนักเตะหมดแล้วนะผมก็เลยไม่ได้เล่นเยอะนะ โอเคนะเหลือเวลาอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะบอก stat มาเนาะนี่ stat มานะ เริ่มจาก Walker ก่อนนะรวดเร็วนะรวดเร็ว อ่า Walker เนี่ยสิบหลอดนะนี่ก็ประมาณนี้ดูเองนะนี่นะประมาณนี้เลย Walker เนี่ยอ่ะข้อดีคือหลอดเยอะนะครับแล้วก็ดาวก็โอเคนะแต่ว่าข้อเสียคือเท้าที่นั่นมันเป็นสามสามกับห้าเนาะแล้วก็ แล้วก็เอ่อทุกอย่างดีหมดนะยกเว้นเรื่องเท้าแค่นั้นแหละนะ ต่อไป Stones นะอืมตัวนี้ที่มงดีนะ นี่นะตัวนี้เอ่อหลอดก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้วิ่งช้านะแต่ว่าเท้าสี่ทับห้าก็ถือว่าโอเคนะนี่แต่ว่ามันโหม่งดีนะตัวเล็กนะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนเองแต่ว่ามันโหม่งดีนะเนี่ย เท่าที่ผมไปเล่นมานะก็ เอาไปชูเล่นนะครับ นี่ตัวพวกไอตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนซื้อมากนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ดีนะแต่ว่าส่วนตัวนะดีนะดีตัวสูงเยอะเนี่ยโหม่งได้นะเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าห้าเซนติเมตรเนี่ยโหม่งได้นะแต่ที่ผมแต่ว่าที่ผมไม่ใช้โหม่งเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แถวนั้นนะมันอยู่ที่อื่นเนาะ โอเคนะเนี่ย แต่ว่าหลอดมันก็ไม่ไม่มันดอกมันแย่มากนะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ข้อเสียของตัวนี้คือวิ่งวิ่งช้านะแต่ว่าข้อเสียวิ่งช้าหลอดน้อยแล้วก็เท้าไม่ไม่ดีนะแล้วก็ดาวน้อยด้วยนะข้อดีก็ตัวสูงนะนั่นแหละประกันลูกโหม่งได้นะตัวนี้ ต่อไป Spinazzola นะ ตัว over ร้อยแต่ว่าโคตรเก่งนะนี่ หลอดแปดนะฮะนี่เท้าโอเคนะ ก็คือตัวนี้ก็คือข้อดีนะ วิ่งเร็วนะวิ่งเร็วนะแล้วก็หลอดเยอะ เอ้ยข้อดีก็คือวิ่งเร็วนะแล้วก็มีดาวเยอะแล้วก็เท้าแล้วก็ข้อเสียก็คือเรื่องเท้ากับแค่หลอดแค่นั้นแหละ โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิว Walker Stones ชูเล่แล้วก็ Spinazzola ของเรานะ ก็น่าจะเป็นรีวิวแดนกลางแล้วพวก แอล เอ็ม ซี ดี เอ็ม แล้วก็ อาร์ เอ็ม อะไรพวกนั้นแหละเดี๋ยวจะรีวิวแล้วนะ โอเคนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่อง Tiger Control นะโอเค bye ครับเจอกันทุกคน